ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนหาญนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรไทยโพทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนหาญ มีผลการดำเนินงานดังนี้ วันที่ สาม มิถุนายน ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ร่วมกิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับภูมิทัศน์ พิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล วันที่ สี่ มิถุนายนเข้าร่วมการประชุมประจำเดือนกำนัน ผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อำเภอขุนหาญ เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดศรีสะเกษ ณ ห้องประชุมร่วมใจ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ เก้า มิถุนายน จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม สกร.ระดับอำเภอขุนหาญประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดบ้านเดื่อตำบลกระหวันอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สิบ มิถุนายน ร่วมพิธีเปิดโครงการวันสตรีสากลภายใต้ทีมงานสตรีขุนหาญรวมใจใส่ผ้าไทยให้สนุก ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ แต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองในทุกวันอังคารของสัปดาห์ ตามโครงการรณรงค์แต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สิบสอง มิถุนายน จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโนนสูงวนาราม ตำบลโนนสูง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สิบสาม มิถุนายน จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์และพลังงานทางเลือกสกรระดับอำเภอขุนหาญ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขุนหาญ วันที่ สิบหก มิถุนายน ร่วมพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชภัสตราภรณ์ ออกแบบโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ ห้องประชุมร่วมใจสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สิบแปด มิถุนายน ร่วมกิจกรรมทำบุญใส่บาตรตามโครงการชาวอำเภอขุนหาญพร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตรทำความดีวิถีพอเพียงตามวิถีไทยวิถีพุทธครั้งที่ สาม ปีที่ สี่ ณ วิทยาลัยการอาชีพขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนผู้บริหารข้าราชการพนักงานราชการและบุคลากรสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษ ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน จัดโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยเพื่อส่งเสริมคุณธรรมสกรระดับอำเภอขุนหาญประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโนนสูงวนาราม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบรรณารักษ์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษการออกแบบประสบการณ์เรียนรู้ด้วย เอ ไอ เพื่อเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา ณ โรงแรมศรีลำดวน อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ประชุมประจำเดือนผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอขุนหาญเพื่อวางแผนงานมอบหมายงานติดตามการดำเนินงานคณะครูบุคลากรสกรระดับอำเภอขุนหาญประจำเดือนมิถุนายน ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอขุนหาญ เข้าร่วมการประชุมพิจารณาตรวจสอบความถูกต้องการปรับค่าตอบแทนพนักงานราชการ ณ ห้องประชุมสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เข้าร่วมการประชุมพัฒนาข้อสอบกลางภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมร่วมใจสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ร่วมออกหน่วยบริการตามโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่อำเภอขุนหาญ ณ วัดห้วยมงคลหมู่ที่ แปด บ้านห้วยตำบลกระหวัน จัดโครงการส่งเสริมความรู้เตรียมรับมือเมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ สกรระดับอำเภอขุนหาญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมเทศบาลตำบลขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานในการประชุมผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน นางสาวพัฒไทยโพทอง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอขุนหาญพร้อมด้วยคณะครูสกรระดับอำเภอขุนหาญ เข้าร่วมโครงการอบรมหลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษาสำนักงานสกรประจำจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่ สาม และเป็นวิทยากรให้ความรู้ในโมดูลที่ สาม ณ โรงแรมศรีลำดวน อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ ขอขอบคุณและสวัสดี